เดี๋ยวป๋าฝาก
เดี๋ยวแป๊บนึง
งานผมหน่อยฮะ
งานอะไร
ผมเปิดบริษัทรับสร้างบ้านอยู่ครับ
อ๋อ โอเค
บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างครับ
ครับ เออ
เนาะ
เราทำมานานหรือยัง
โอ้โห ผมทำมา 20 กว่าปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งเปิด
อยากให้มาทำบ้านสักหลังหนึ่ง ทำแล้วก็เผาทิ้งอ่ะ เอาประกันก่อนได้ไหม ก็ได้ ตอนนี้บ้านพักอาศัยอะไรนี่เป็นสิ่ง
งั้นเดี๋ยว
ที่เราต้อง
ครับ
แน่นอนทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
อันนี้เป็นฝ่ายสร้าง สร้างบ้าน รับสร้างบ้าน
ครับผม ครับผม
ใครจะปลูกบ้านใหม่ก็เรายังไม่มีบ้านเลยเจ๊ มีบ้าน
ตอนนี้ก็นอนในห้องเก็บของอยู่ เอาตรงที่ว่าถ้าเกิดคนไหนอยากจะมีบ้านสักหลังเล็กๆก็ได้นะฮะ จะเอาเล็กเอาใหญ่มันตามกำลังเงินของท่านก็แล้วกัน แล้วก็มาปรึกษากับทางนี้ได้เลย
ครับผม
เรามีโทรศัพท์ใช้กันยังพวกมึงนะ
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้นี้เลยนะฮะ
แล้วบริษัทอะไรด้วยนะ
บริษัท
ที่หมายไม่ใช่เป็นขโมงเขมรแล้วมารับเหมาชิบหายเลย
ป๋า เดี๋ยวแป๊บนึง บอกว่ามีไร่ใช่ไหมครับ แล้วเขาจะไล่ออกเมื่อไหร่อะ
โอ้โห อันนี้
เนี่ยไอ้เหี้ยปูไม่เข้าล็อก